大家好ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน เดี๋ยววันนี้ค่ะมาเรียนรู้เกี่ยวกับเมนูอีสานกันดูดีไหมคะมีใครชอบทานบ้างไหมคะ ค่ะสำหรับเมนูแรกเลยนะคะ พลาดไม่ได้นั่นก็คือส้มตำค่ะ ส้มตำนะคะ ในภาษาจีนกลางนะคะ ให้เรานะคะ พูดว่า หมู่กัวชาลา มู่กัวชาลาคำนี้คือส้มตำค่ะแล้วเราไปสั่งส้มตำอ่ะมันก็มีหลายตำใช่ไหมคะ ถ้าเราต้องการกินเป็นส้มตำไทยนะคะ ให้เราค่ะพูดว่า 泰式凉拌木瓜沙拉泰式凉拌木瓜沙拉อ่าหรือว่าไม่ชอบใช่ไหมคะอ่าอาจจะเป็นตำปูค่ะ ถ้าเป็นตำปูนะคะ ให้ทุกคนนะคะ พูดเป็นภาษาจีนกลางนะคะว่า泰式甜蟹木瓜沙拉泰式甜蟹木瓜沙拉อ่าแบบนี้นั่นเองนะคะอ่ะและถ้าใครนะคะชอบกินไก่ย่างค่ะอ่าไก่ย่างนะคะเข่าจีโร่ เข่าจีโร่อ่ะแล้วถ้าเป็นคอหมูย่างนะคะอ่าถ้าเป็นคอหมูย่างนะคะ ให้พูดว่า เข่าจู้จิงโร่ เข่าจู้จิงโร่อ่ะคำนี้ก็คือคอหมูย่างนั่นเองค่ะ แล้วถ้าเป็นน้ำตกล่ะคะอ่ะถ้าเป็นน้ำตกนะคะ น้ำตกหมูอ่าเราชื่อทานเป็นน้ำตกหมูนะคะอ่ะให้เราพูดภาษาจีนกลางนะคะว่า香辣凉拌猪肉片香辣凉拌猪肉片ค่ะ และถ้าใครนะคะอยากจะทานเป็นลาบหมูค่ะ สับๆๆเลยนั่นเองนะคะ ถ้าเป็นลาบหมูนะคะ ให้ใช้คำว่า เหลียงป้านซัวล่าโรโม เหลียงป้านซัวล่าโรโมคำนี้ก็คือลาบหมูนั่นเองค่ะ และที่ขาดไม่ได้นั่นก็คือข้าวเหนียวค่ะ จกข้าวเหนียวนะคะ จิ้มจิ้มกินนะคะ ถ้าเป็นข้าวเหนียวค่ะ คือคำว่านัวหมี่ฟั่น นัวหมี่ฟั่นนั่นก็คือข้าวเหนียวนั่นเองค่ะ รู้แบบนี้แล้วก็จะได้สั่งได้ถูกต้องนั่นเองนะคะ ถ้าวันนี้เรียนรู้คำศัพท์เหล่านี้แล้วชื่นชอบอย่าลืมนะคะ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ให้ครูด้วยนะคะ แล้วกลับมาพบกับความรู้ดีๆ ด้านภาษาจีนกลางที่เพจเพจนี้ค่ะ ครูฉิงพูดจีนได้ คุณก็พูดได้ค่ะสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนนะคะทุกคน ใจเจนค่ะ สวัสดีค่ะ